เหตุเกิดที่บ้านเรา
คือชาวบ้านเขาหาแล้วร่ำลือว่ามันข้างในมันเป็นมีเสียงดัง คือหินมันจะไม่เป็นเม็ดเดียวกันมันจะคลอนข้างในเขาเรียกว่าหินคลอนสมัยก่อนนั้นหาง่ายแต่สมัยนี้จะหายาก ถ้าหินคลอนมันจะลักษณะขรุขระขรุขระแต่ถ้าหินไม่คลอนมันจะเรียบมันจะเรียบลื่นไปเลยคล้ายหินสบู่คล้ายหินอะไรอย่างเงี้ยหินคลอนเขย่าแล้วไม่เสียงดัง ชาวบ้านเรียกว่าเรียกว่าหินคลอนคือมันคลอนข้างในคือมันไม่จับกันมันคลอนไปคลอนมาคล้ายฟันคนเนี่ยจะโยกคลอนข้างในมันคลอนเป็นเสียงแจ๊กแจ๊กแจ๊กอย่างเงี้ยที่อาตมาสังเกตคือมันไอ้มันไม่รวมกันข้างในนี่มันจะสั่นได้คือ ข้างนอกกับข้างในข้างในคือความแห้งคือแดดมันแดดไปเผา แดดไปเผาปุ๊บไอ้ข้างในเป็นดินดินแบบมันจะมันจะรวมตัวกันแข็งแต่ถ้าหน้าฝนซึมเข้าไปจะน้ำมันซึมเข้าไปมันจะจับเป็นก้อนเดียวกันจะไม่แข็งจะไม่มีไม่มีเสียงส่วนมากมาหาหน้าร้อนหน้าแดดแรงๆจะหาง่ายกว่า หาหน้าฝนจะหาไม่ค่อยเจอ ข้างในก็แรกๆก็เคยทุบดูทุบดูมีสามสีจะมีสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลือง สีแดงจะเออสีขาวเนี่ยเป็นฝุ่นๆคล้ายทรายสีเหลืองนี่จะจับก้อน ธรรมดาหน่อยแต่สีแดงนี่จะแข็งแข็งมากเลยทีเดียว
คุณหลวงพี่ครับเมื่อหินแตกประหลาดแบบเนี้ยทางกรมทรัพยากรธรณีเคยเอาไปตรวจพิสูจน์บ้างหรือยังครับ
เคยมาอยู่สองสามคนว่าเอาไปพิสูจน์ว่าเอาที่แตกแล้วแล้วก็เอาไปหลายลักษณะคือยังเป็นหินอยู่ว่าข้างในมันมันแห้งลักษณะคือแห้งไม่เท่ากันแต่ ผมก็จะบอกว่าทางทางศัพท์คือเรียกว่ามวลสารพอกมวลสารพอกคือลักษณะหินข้างในของหินคลอนตัวนี้
หินคลอนนี่มีอยู่ที่เดียวเลยหรือเปล่าครับในเพชรบูรณ์นี้
รู้สึกว่าจะที่เดียวเห็นอยู่ที่เดียวไม่ไม่เคยได้ยินที่อื่นแต่ในเพชรบูรณ์ ทางเพชรบูรณ์นี่นะแต่อาตมาที่อื่นก็ไม่รับรองแต่ที่เพชรบูรณ์นี่ที่เดียว
แล้วถ้าหากว่า มีคนสนใจอยากจะมาดูสถานที่เกิดขึ้นจริงๆของโคกหินคลอน เขาสามารถที่จะแวะมาที่วัดแล้วก็พาไปดูของจริงได้ไหมครับ
มันก็ได้คือ สถานที่มันก็อยู่ใกล้วัดอยู่แค่หลังวัดพระก็พาไปง่ายมันไม่ไกลวัดเท่าไหร่ไม่งั้นก็มีเด็กวัดมีเด็กอะไรก็ส่วนมากเด็กวัดจะพาไป